ชี้ยังกินข้าวกับแม่อยู่ทุกวัน แต้ว ณฐพรโต้ดราม่าติดแฟนแล้วทิ้งแม่ หลังไม่พาไปทริปที่อังกฤษชี้ทริปนี้ไปทำงาน ไม่รู้เจตนาคนถามแต่ขอบคุณที่เป็นห่วงชี้ยังกินข้าวกับแม่อยู่ทุกวัน แค่ควงหวานใจไปเที่ยวก็เจอดราม่าซะงั้นสำหรับนางเอกสาวแต้ว ณฐพรหลังควงแฟนหนุ่มไฮโซในประไนไปเที่ยวพักผ่อนที่ลอนดอนประเทศอังกฤษแต่กลับถูกคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าช่วงนี้ไปไหนมาไหนแต่กับแฟนทิ้งคุณแม่ไปเลยทั้งๆที่ปกติเจ้าตัวมักจะพาคุณแม่ไปด้วยเสมอ ล่าสุด 7 มิถุนายน 2566 สาวแต้วก็ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้ว่าทริปนี้เป็นการไปทำงานเพื่อความคล่องตัวมันก็มีปัจจัยอื่น ที่ทำให้คุณแม่ไปด้วยไม่ได้ ซึ่งก็เป็นเรื่องของที่บ้านคือเรามีเรื่องที่ต้องมีคนคอย standby แก้ไขอยู่ ซึ่งก็ขอบคุณที่เป็นห่วงยังกินข้าวกับคุณแม่ทุกวันในโซเชียลก็เป็นแค่ช่องทางหนึ่งที่เราเลือกโมเมนต์ที่จะนำเสนอ เรายังดูแล support กันโทร คุยกันไม่ได้ห่างหายกันไปไหนเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้เราโตขึ้นด้วยแหละส่วนตัวเข้าใจว่าคนที่คอมเมนต์อาจจะมองว่าในฐานะที่เราเป็นเด็กคนหนึ่งเขาก็ยังเป็นห่วงกลัวว่าจะคิดไม่รอบคอบแต่ว่าทุกอย่างเกิดจากความคิดที่รอบคอบแล้ว ถามว่าแบบนี้คือตั้งใจโจมตีไหมสาวแต้ว ก็เผยว่าคือมนุษย์มันไม่มีทางทำอะไรได้ถูกใจทุกคนอยู่แล้ว มันมีช่องที่เขารู้สึกว่าแต้วไม่รู้ว่าเจตนาของเขาคือห่วงจริงๆ หรือว่าจะพูดเพื่ออะไร ถ้ามาจากความเป็นห่วงก็ขอบคุณมากๆที่เตือนเราอาจจะทำให้เราคิดหน้าคิดหลังมากขึ้น ในการกระทำครั้งต่อไปมันก็อยู่ที่เจตนา และการที่เราจะรับมาเพื่อพัฒนาตัวเอง ส่วนเรื่องการรับมือกับดราม่าและคอมเมนต์แย่ๆสาวแต้ว ก็เผยว่า เราเคยบอกตัวเองว่า เรารับมือได้แต่ว่าแต้วว่าลึกๆมันก็ดิฟอยู่ในความรู้สึกของเราว่าโดนเยอะเหมือนกันนะแต่ว่า เราก็มีวิธีการรับมือของเรา เพราะแต้วรู้สึกว่าแต้วก็ไม่ได้โดนจนหนักหนาถ้าเทียบกับหลายๆคนแต้วเชื่อว่าทุกคนก็เจออยู่แล้ว ไม่มากก็น้อยทั้งที่เป็นคอมเมนต์เลย หรือลับหลังอะไรมันมี อยู่แล้วก็ทำให้เราแข็งแรงขึ้น